รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมมาพบกับท่านผู้ชมยามเช้าแบบนี้เช่นเคยค่ะแน่นอนสำหรับชาวพุทธเรามีสติเรามีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเราเริ่มทบทวนกันนะคะว่าในปีนี้เราผ่านพ้นสิ่งต่างๆเรื่องราวร้ายๆมาได้อย่างไรและแน่นอนค่ะกำลังใจจากรายการของเรานั้นผ่านเรื่องราวของธรรมะที่น่าสนใจวันนี้มีอะไรให้ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ติดตามชมรายการส่องธรรม ทางรายการทีวีโทรทัศน์ช่อง 5 ซึ่งวันนี้ได้ออกโอกาส ในช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งอาตมาภาพพระครูพิทักษ์สิทธิคุณ เจ้าวาดวัดพุกชัด ตำบลวังทอง อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี ซึ่ง ทางวัดพุกชัดนั้น ก็ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อที่จะได้ให้ท่านทั้งหลายได้มา กราบไหว้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา และก็เป็นการ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว อาทิเช่น หลวงพ่อขาว มีหลวงพ่อ สมปรารถนา ซึ่งหลวงพ่อสมปรารถนานั้นได้รับศรัทธา จากญาติโยมสาธุชนทุกท่านหลวงพ่อ นาพุทธโสธร ซึ่งได้ดำเนินการ เททองหล่อ รูปเหมือนหลวงพ่อพุทธโสธร องค์จำลอง ได้มาประดิษฐานหลวงพ่อ นาพระพุทธรูป3 สมัย ซึ่งในช่วง ทำการหล่อนั้น เราก็ได้ดำเนินการ หล่อที่วัด นะก็มีศรัทธาสาธุชน นะมากมายมาร่วมในการ หล่อพระพุทธรูปซึ่ง นะมีชื่อว่าหลวงพ่อ สุโขทัย หลวงพ่อเชียงแสนหลวงพ่ออูทอง ซึ่งเป็นพระที่ทางวัดได้หล่อ เพื่อจะทำเป็น สถานที่ในการสร้างโดมอเนกประสงค์ เป็นสถานที่ นะ บำเพ็ญกุศลเป็นสถานที่ปฏิบัติในการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมของเด็กนักเรียน หรือการปฏิบัติ ในทางพิธีกรรมสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาก็มีผู้ที่ประสงค์ศรัทธา มีความเลื่อมใส ใน องค์ปู่พญาอนันตนาคราช ก็ได้ดำเนินการ นะสร้างถวาย ไว้ประจำวัด เพื่อที่จะให้ ผู้ที่ นับถือ ในองค์ปู่พญาอนันตนาคราชได้มากราบไหว้ ขอ โชคขอลาภและก็ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่า พญาอนันตนาคราชนั้นเป็นพญานาคที่มีอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่ ทางคณะท่านเจ้าภาพก็ได้ดำเนินการสร้างถวายที่วัดซึ่งอยู่ ติดกับสระประจำของวัด เพื่อที่จะใช้ในการกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาฉะนั้น ทางวัดพุกชัดจึงขอ เรียนเชิญเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน นะท่านใดที่ประสงค์อยากจะมาร่วม ทำบุญสร้างอุโบสถ วัดพุกชัด นะท่านใดที่ มีเวลา หรือว่าท่านใดที่ไม่ได้ติดภารกิจที่ใดที่หนึ่ง ก็มาที่วัด ได้ด้วยตนเองก็ เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งแล้วก็ท่านใดที่ติดภารกิจ แต่ได้ติดตามชมรายการส่องธรรมแล้วก็เกิดความศรัทธา ที่อยากจะสร้างอุโบสถ ก็ เรียนเชิญเจริญพรได้ ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ผ่านบัญชีธนาคารของวัด ที่จะขึ้นให้ญาติโยมได้ รับทราบแล้ว แล้วก็ท่านใดที่ อยากจะมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ก็เรียนเชิญเจริญพรได้ฉะนั้นอาตมาภาพ ก็ไม่มีนอกเหนือสิ่งใดก็ขออำนาจแห่งคุณศรีพระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายเลื่อมใสศรัทธา จงรวมกันเป็นมวลตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ติดตามชมรายการในวันนี้ จงประสบ แต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งใดเป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์ ขอให้เจริญด้วยมรรคผลนิพพานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จจงทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมรายการเราย้อนหลังและมีคอมเมนต์ที่ถูกใจรัตมณีแล้วก็มีของที่ระลึกจากรายการมอบให้ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ